ฮัลโหลทุกคนอีกครั้งกันด้วยนะครับ
มาเล่นออนไลน์ได้ไหมล่ะ
ก็อยู่กับรายการ Sunny Channel โอ้โห จาก
อืม
ต่อจาก part ที่แล้ว
มาเล่นออน
part ที่แล้ว part สองเลยนะครับ โอ้โหตัวนี้ part สามนะเอ้ยไม่ไม่ใช่ part ที่แล้ว part หนึ่งนี่หว่า ก็คงต้องไปตีกับแมวปัญญาอ่อนอีกเหมือนเดิมครับ
เล่นเฟซดีรอก็ได้
ดูนี่นะครับ โอ้แมวแม่งละโอ้ว่ะ หัวแตกครับ
เอ ตี ยอ
เออ เออเดี๋ยวผมขอดูตารางธาตุก่อน เออไฟ ไฟเพชรหิน ไม่ไปเล่นเกมโอ้ไม่ไม่ไม่
ฟังมันบ่น
ไม่ต้องสนคนข้างๆนะครับมันเล่นไฟในเอฟดี น้ำน้ำน้ำเราต้องใช้น้ำดับ
ก็สอนสอนว่าสอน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 
โอ้ ของเรามีธาตุหินเยอะมากเลยครับณตอนนี้ณจุดจุดนี้
เย่เย่
นี่
เย่
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
อยากเจอซอมบี้เอ็มแฮ
เสียงดู ฮึบ อย่าพึ่ม ชิง มีใครได้แบบ
ฟังมันบ่นแป๊บ
อัลติเมทโอ้โหตีต่อ ซุป โอเคนะครับณจุดจุดนี้เราก็ไปกันได้ครับตูม สิบหกครับติดคีด้วยเออ มันก็คีเหมือนกันนะเนี่ย สิบเอ็ดครับไม่ติดคี
เฮียมันอยากเจอผี
สิบเอ็ดด้วยไม่ติดคีเหมือนกันเลยบึ้ม เราจะปรับเวลาเป็นคูณสองนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ตูม เฮียเฮียโอ้โน เราตีมันไม่เข้าอ่ะเออ ทำไมเราต้องอันล็อก
เฮีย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 ตกใจหมด
โอเคครับ แล้วได้หินเหล็กไฟมาครับ ให้หินเหล็กดอกไม้สิ
เฮียหมี
จี๊ด โหตังนี่
ไอ้นี่กูเล่นใหม่ก็ได้
ซึมสามเนี่ยมันฉากมากเลยครับ เมืองจังเกิลด่านสาม คุณจะสามารถได้โดยทันที ตั้งตัวไหนเป็นตัวแรกก่อนนะครับ ไป loading อ๋อมามาทีทุกวันแล้ว ก็อีก ตูม ไฟเหรอไฟเหรอ ติดผิดไปซะ เฮ้อติดพิษไปซะ ตูม double double kill double kill
ไอสัตว์หมี
อู้มาเป็นบอยแบนด์บอยแบนด์บอยเป็นบอยแบนด์
ไอหมีเหี้ยมึงอย่ามาแน่
มาเป็นบอยแบนด์ เย่ โอ้ ได้ของแปลกๆมานะ เวิร์น สำหรับ intro เราก็ได้ทำการเปลี่ยนเพลงมานะฮะ เนื่องจากเพลงเดิม รู้สึกว่ามันอินดี้กระจอกง่อย เราก็เลยเปลี่ยนเพลง แต่ถ้า intro ไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขออภัยนะจุดๆนี้ด้วย
เหี้ยหมี ไอหมีห่อย
โอ้ตัวละบ้าอะไรอีกวะเนี่ย เฮ้ยมันสายอะไรอะครับ
อะไร
ขอตรวจก่อนนะครับ
มึงจะเล่นจ้องหน้ากูอ่ะ
อู้
ไม่กลัวนะ
สายไฟฟ้า ไฟฟ้าเหรอ ไฟฟ้า ไฟฟ้าไม่กลัว
ดูดูสิดูมันเล่นจ้องหน้ากูอ่ะ จะเอาเหรอมึงอ่ะ <laughs> จะเอาใช่ไหม มาเด้ไม่กลัวเว้ย
อืมด็อกเตอร์อย่าด่ากูเถอะโอ้โห นะครับ let's go ต่อ เราก็จะเล่นอย่างนี้ ถ้าเบื่อก็ขอให้แนะนำเกมมาให้เราเล่นด้วยนะครับ เกม ขอเป็นฟรีนะครับ ไม่มีตังค์เติมครับช่วง ช่วงนี้หมดตังค์นะ
โอ้โห กูจ้องหน้ามึงตั้งนานกว่ามึงจะออกมา ผมมือให้เลย
เอาเลย โอ้โอ้เลือดละเลือดตูเลือดตู
พูดเกมปัญญาอ่อนไม่นานกว่ากู
ชาไม่มาเลยเอือเอือ
ในวันที่ฉันได้เจอเธอเออเออเออ
บิดซึมโอ้ย อุ๊บหัวแตก
เพื่อนเหรอ
บอสเออหือน่ารักทิพย์ ฮาชิ
ยังไม่เวลสองเหรอ
อย่ามาหลงตัวเองอย่ามาหลงตัวเองอย่ามาหลงตัวเองกูแค่สมว่าน่ารัก สมว่าน่ารักมึงเหลิงนะ ตีครับตีครับ
จับมันต่อยจับมันตุ๋ยเลย
เลียมันเลย
ตุ๋ยตุ๋ยมัน
เลียมัน
เดี๋ยว
เลียมัน
เดี๋ยวมันเอาล่ะอันอันมันมันมันเอาอันนั้นให้ไอ้มันมันเลียเหรอกูคิดว่ามันเอาอันนั้นฟาดไหมเอามัน
เฮ้ย ลิ้น มันเอาลิ้น
กูคิดว่ามันเอาอันนั้นฟาดหน้ามันไหม
อ่า โอ้ยได้
จริงๆดิ เห็นมันเอาอันนั้นแหละฟาดนะ
โอ้ของนี้สุดยอดไปเลย
<laughs> เฟดดี้สองไหม
เดี๋ยวแคลสครับ
เฟดดี้สามอย่าเล่นเลยไม่เห็นน่ากลัวจ้ำ ไอ้เชี่ยบอลลูนบอยอีกตัวหนึ่ง ไปวันพาถ่ายรูปหาผี จ้าเอ๋เฟดดี้ได้มาอยู่บนโทรศัพท์
ดอกไม้มันรวมกัน ก็เป็น น้ำยา
โอ้โห
ล่องหนทุย
ป้าย
โอเคได้ของมา รู้มาทำอะไรครับเราใช้ไม่เป็นครับช่วงนี้คือ
เดี๋ยวกูพาเอาเฟดดี้ใส่หน้าจอมึง
ตีตลอดครับ อืมโอ้โหคอนตอนนี้ซุปเปอร์บิ๊ก
อืม
ใครคือด็อกเตอร์สโทนครับ
เฮ้ยมันหายไปไหนวะเฟดดี้
อ่ะนำนำทีมนี้พี่พี่กูให้มึงไปนำ
เย็ด โอ้น่ากลัวสุดยอดเลยอุ้ยเดี๋ยวกูไม่เห็น แต่ถ้ากูหาเจอแล้วเดี๋ยวกูมาให้ดู
อุ้ยอยากได้นกน้อย อู้หูมึงจะโหดไปไหนอู้ตาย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 
อ๋อมันทำอะไรมันทำอะไร
จิกกูหน่อยจิกกูหน่อย
นี่ได้ดูเฟดดี้
อุจจาระเบบี
อ้า อู้ขามึง
โหขี้เป็นหินนะครับตอนนี้อืมติดขี้ยี่สิบ อุ้ยน่ารัก แบบนี้ต้องฆ่าลงฆ่าลงเลยเจอแบบนี้ต้อง อู้ไม่เข้าหรอกเออไม่เข้าหรอกอีหนู โอ้ยนกบ้าเอานี่ไปกินโอ้จิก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 นกกินแมลงเหรอกินแมลงเหรอแมลงไม่โอ้มัน โอ้
กูว่าโปเกมอนชัด
ใช่ลอกเลียนแบบกันละมั้ง อุ้ยลืมจับนกน้อยมีโปเกบอลอยู่ นกน้อย ค่อยไปเก็บเลเวลสูงๆก่อน นี่อยากได้ด็อกเตอร์วะ
ๆโยด็อกเตอร์มันเป็นไข่มึงเหรอ
ไปจับด็อกเตอร์ดีกว่า ถ้าเจอนะเคยสู้กับด็อกเตอร์อยู่นะ พี่นำขบวนพี่ อันนี้เรานำตามระดับความเลือดนะครับ เลือดใครเยอะก็นำขบวนไปเลย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บมอสมอสอืมสปาร์ตา
มันคงพูดเลยมึงอะ
สปาร์ตา ยามกูยามกูกันมันละเออ
เฮ้ย
เฮ้ยติดพิษตาย
ไอ้เจ้าฮานแกบังอาจมาก แกต้อง
เดี๋ยวนกน้อยพี่ไม่อยากฆ่าหนู
ไม่ไม่แกฆ่าฉันนี่แกตายมึงตายแน่ไอ้เหี้ยนก ไอ้ตูนแมวจับมัน
เอาไปแดกโปเกบอลฉันเลือกนาย ตุ๊ด
แดกได้ไหมวะ
ปุ๊บปุ๊บโอ้ยแบบ <laughs> นกน้อย นกน้อย เอาเฮียอะไรเอา ฆ่าเพื่อนกูฆ่าเพื่อนกู Earthquake ทุยไม่ใช่ Earthquake Double Ultimate เฮ้ยมีแต่ของสุดยอดอ่ะแชมป์เอ้ยได้นกมา
เฮ้ยค้อนค้อนค้อนทอง
ได้นกมาด้วยนกนกอยู่ไหน นี่แค่ เวลยี่สิบพัฒนาร่าง
โคตรเท่อะ
กูอัพให้เลยกูเนี่ยโอ้ย กดรัวกันไปแล้ว
เท่ใช่ไหม เฮ้ยเวลห้าสิบดีมมันเท่ไปไหนวะ
จะเทไปไหนวะ น้องน้อยจงรับการหิว
ไอ้นี่ก็โหดนะ มามาดูร่างอัพนาร่างของมันดิ
น้องน้อยจงรับการหิว
ไอ้นี่ก็โหด
ไป let's go โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ เราจะพอไปแค่นี้กันนะครับสวัสดี